ครับปลาหมึกไม่เท่าไหร่แม่ปลาหมึกไม่เท่าไหร่ ไม้เท่าไหร่คุณแม่ เจ้าขายอยู่ผู้เดียว แต่งตัวขาแพงหุ่นปานดาราโกแต่งตัวขาแพงหุ่นปานดาราโกสิโอ้โหมาโช ไม่เท่าไหร่ครับคุณแม่ ปลาหมึกไม้เท่าไหร่ครับ ไม้ละสี่สิบ มีกี่ไม้ เท่าไหร่นะ รวมเป็นเงินเท่าไหร่ สี่ร้อยแปดสิบผมเหมาครับ โอนได้ไหม มีไหม โอนไม่ได้เหรอคุณพี่ เท่าไหร่นะ สี่ร้อยแปดสิบ สิบ เท่าไหร่นะ สิบสองไม้สี่ร้อยแปดสิบอันนี้สี่ร้อยไปก่อนครับ อืม พอดีแดนเซอร์กับคนขับรถยังไม่ได้กินไอ้ อันนี้เท่าไหร่ สี่ร้อย เอาเอาให้คุณพี่เขาอีกร้อยหนึ่งไม่ต้องทอน เออร้อยหนึ่งไม่ต้องทอน ขอบคุณครับ อยากได้พัด เหมาปลาหมึกกันที่เอาพัดเหรอ พัดเท่าไหร่ครับ พัดใบละยี่สิบมีมีกี่ใบ สี่ใบ ครับ ครับ ทิปหมดแล้วนะครับด้านหน้าเวทีครับ อันละหกสิบบาทนะครับ มือบาปแล้วเหมาแล้ว กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยกางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยมันใส่แบบสบายมองดูหน้าต่างเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ผมร้องไม่ถูกคีย์แล้วพวกคุณเล่นไม่ไม่ถูกคีย์นะ กาง เออกางเกงกางเกงกางเกง กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยกางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยหุ่นละใส่แบบสบายมองดูหน้าต่างบางกอกคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอย่าพอดอกคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอย่าพอดอกโอ้พอคนรูปหล่อ เนื้อโหเสียเนื้อโหเสียโอ้ โหละละยกขาด้านหน้าเวทีมา โอ้โหเนื้อโหเสียเนื้อโหเสีย โอ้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 ลืมหัวสิหัวสิลืมหัวสิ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  โอ้ โอ้ละนา ลืมลืมลืมหัวสิ แต่งโตอาบแดดหุ่นปานดาราโบแต่งโตอาบแดดหุ่นปานดาราโบสิบโลหน้าจอตั้งแต่น้องอายสมพอยากอายตอนบ่ดำผู้สาวสมพอยากอายตอนบ่ดำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแค่นอส กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องไอ้กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องไอ้เรือใส่แบบสมัยต้องเปิดหน้าต่างบ้า คงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วกับหัวหล่อคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วกับหัวหล่อโอ้บอกคนรูปหล่อ ลืมหัวสิลืมหัวสิโอ้ โหละนะ โอ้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 ลืมหัวสิลืมหัวสิโอ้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 ลืมหัวสิลืมหัวสิลืมหัวสิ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  โอ้ โอ้ละนาย ลืมลืมลืมหัวสิลืมลืมลืมหัวสิลืมลืมลืมหัวสิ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  แม่ฮักแม่ฮักด้านหน้าเวที